สวัสดีครับ ผมซิปครับ
สวัสดีครับผมพาราสครับ
พวกเรา Aricat Esport ครับ เออวันนี้เราได้มีฮะมีการทำคอนเทนต์ภายในแคมป์นะครับ ซึ่งคอนเทนต์นั้นประกอบ
ด้วยการ
ประกอบไปด้วยเออ
กด two man squad นะครับ แล้วก็ยิงให้ห้าหก kill ครับ แล้วก็ติด top ห้า ใครชนะถึงก่อนสี่เกมเป็นฝ่ายชนะครับ
ซึ่งผู้แพ้นั้นก็จะโดนทำโทษนะครับด้วยการเต้นเพลงวัดประหลาดครับแบบน่ารักน่ารักไปเลยฮะ เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม RaMaySus ครับ
ผม Metarr ครับ
วันนี้พวกเราเป็นทีมผู้แพ้สำหรับคอนเทนต์ภายในแคมป์ครับ ต้องเต้นเพลงวัดประหลาดครับ music มา
ทำอะไรเสร็จ
ไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่
อ่ามีอะไรจะฝากถึงทีมผู้ชนะไหมครับ
ก็รอบนี้อาจเป็นผมที่แพ้ แต่รอบหน้าเป็นคุณที่แพ้ระวังตัวไว้
สิบก๊อตกับพารานะครับคำว่ารักอ่ะมันไม่มีอีกแล้วจำพี่ไว้ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ Aricat Esport Academy
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
But I love you more เขาให้เท่าไร
อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับผม